สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาเพิ่มคำศัพท์ หมวดอาหารนะคะ เก็บสะสมคำศัพท์ไว้เยอะๆ ใช้พูดภาษาอังกฤษค่ะ อาหาร food food F O O D food อาหาร ข้าว rice rice R I C E rice ข้าว ผลไม้ fruit fruit F R U I T fruit ผลไม้ เนย butter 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 B U T T E R butter เนย เนื้อหมู pork pork P O R K pork เนื้อหมู ถ้าเป็นเนื้อนะคะ จะใช้คำว่า pork แต่ว่าถ้าเป็นหมูตัวเป็นๆจะใช้คำว่า pig นะคะ ต้องแยกการใช้นะ ถ้าเป็นสัตว์ตัวเป็นๆเราจะเรียกหมูว่า pig นะคะ P I G pig คือน้องหมูนะคะ ตัวเป็นๆ แต่ถ้าพูดถึงเนื้อหมู เราจะใช้คำว่า pork นะคะ pork เนื้อหมู เนื้อวัว beef beef B E E F beef เนื้อวัวนะคะ เหมือนกันถ้าเป็นวัวตัวเป็นๆจะใช้คำว่า
Cow นะคะ cow เป็นวัวนม bull ตัวผู้อีกคำหนึ่งคำว่า ox ก็เป็นวัวตัวผู้ค่ะ
ถ้าเป็นเนื้อวัวใช้คำว่า beef นะคะ beef เนื้อวัว เนื้อไก่ chicken chicken C H I C K E N chicken เนื้อไก่ แต่ว่าคำว่าไก่นะคะ ที่เป็นตัวเป็นๆหรือเนื้อไก่ใช้คำเดียวกันค่ะคำว่า chicken นะคะ อาหารเช้า breakfast breakfast B R E A K F A S T breakfast อาหารเช้า อาหารเช้าก็ทั่วๆไปของคนไทยก็คือโจ๊กนะคะ โจ๊กภาษาอังกฤษเขาใช้
Congee congee
C O N G E E
congee
มันจะเป็นเหมือนเอามาจากภาษาจีนนะคะ เขาจะใช้
Congee
นะคะโจ๊ก อาหารกลางวัน lunch lunch L U N C H lunch lunch อาหารกลางวัน ถ้าที่คนไทยนิยมก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมอาหารกลางวันเนาะ noodle noodle N O O D L E noodle ก๋วยเตี๋ยว
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก็จะเป็น pork noodle ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็จะเป็น beef noodle นะคะ
อาหารเย็น dinner dinner D I N N E R dinner อาหารเย็น เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์แบบไม่ระบุนะคะว่าเป็นเนื้ออะไรก็ใช้คำว่า meat meat M E A T meat เนื้อสัตว์ รายการอาหาร ที่เราได้ยินบ่อยๆนะคะ
Menu menu
M E N U
menu
หรือเมนูนั่นแหละค่ะที่คนไทยใช้เนาะแต่ว่าออกเสียงให้ถูกเป็น
Menu.
รายการอาหาร น้ำมันทำอาหารนะคะ น้ำมันก็
แยกเป็นหลายประเภท
น้ำมันเชื้อเพลิงที่เติมรถใช้อีกคำหนึ่งน้ำมันสำหรับทำอาหารใช้อีกคำหนึ่งค่ะ น้ำมันสำหรับทำอาหารใช้ oil oil O I L oil oil น้ำมันทำอาหารนะคะ ปลา ปลา fish fish F I S H fish fish ปลา กุ้ง prawn prawn P R A W N prawn กุ้ง หอย shell shell S H E L L shell หอย ปู crab crab C R A B crab ปู บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
Instant noodles Instant noodles I N S T A N T N O O D L E S Instant noodles.
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ใช้เป็นคำนี้เลยนะคะ เราจะไม่สามารถใช้คำว่ามาม่ากับต่างชาติหรือฝรั่งนะคะ เขาจะไม่เข้าใจว่ามาม่าคืออะไร เพราะเข้าใจแต่คนไทยที่ใช้กันนะคะ ถ้าเป็นคุยกับต่างชาติใช้คำนี้ค่ะ instant noodle ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารทะเล seafood seafood S E A F O O D seafood อาหารทะเล Sea ตัวหน้านะคะ S E A Sea ตัวหน้านี่แปลว่าทะเลนะ แล้วก็ F W O D แปลว่า food ใช่ไหมคะ แปลว่าอาหารเนาะ ก็เอามารวมกันก็เป็นอาหารทะเลนะคะ seafood พวกซอส พวกน้ำจิ้มนะคะ sauce sauce S A U C E sauce sauce น้ำปลา fish sauce fish sauce F I S H S A U C E fish sauce น้ำปลา fish ก็แปลว่า ปลาใช่ไหม sauce ก็คือพวกน้ำเครื่องปรุงต่างๆเนาะ น้ำปลาก็เลยใช้ fish sauce พวกซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วบ้านเราแหละค่ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วต่างๆนะ soy sauce soy sauce S O Y soy S A U C E sauce soy sauce ซอสถั่วเหลือง คำว่า soy S O Y soy แปลว่าถั่วเหลืองค่ะ น้ำมันหอย oyster sauce oyster sauce O Y S T E R oyster คำนี้แปลว่า
หอยนางรมค่ะ
S A U C E sauce นะคะ oyster sauce หอยนางรมนะคะ oyster ก็คือหอยนางรม โอเคค่ะ เหล่านี้เป็นคำศัพท์พื้นฐานเกี่ยวกับอาหารนะคะ ส่วนใหญ่ก็เน้นไปที่คนไทยรู้จักเนาะ เพื่อเราจะได้ไปพูดคุยกับฝรั่งเกี่ยวกับอาหารไทยว่า มีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ คลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ แอท ห้าสิบเก้า abc นะคะ Thank you for watching. See you soon. Bye.